ครับ ปรับจุดนี้นิดนึงครับผม เมื่อวานนี่ผมลงคลิปไป เครื่องตัวนี้แหละตัดใหม่ครับแต่ว่า <laughs> เมื่อวานผมเป็นคนถ่ายกล้องนะครับนะเพราะว่า เริ่มที่เรียนพันจะน้อยครับเมื่อวานกินเหล้ากันเนาะ มื้อนี้ผมเลยว่าสิมาแก้มือใหม่นะครับมื้อนี้บ่ได้กินเหล้านะครับ สิลองตัดเบิ่งครับ ลองเบิ่งว่ามันกำลังแรงมาของเขานี่สิประมาณไหนเนาะสำหรับเครื่อง Black Bull ตัวนี้ครับ Black Bull bcs152 EG 58 M นะครับรุ่นนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ครับนี่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งนี่ครับ เป็นไม้นนซี่ครับผมที่เอาไอ้สิตัดที่เขียงนะครับ พ่อได้ซอยผักซอยมีอย่างเนาะตามหลักการคันประเภทว่าเฮ็ดเขียงนี่ไม้บักขามดีเนาะพี่น้องแต่ว่าผมจะเอาตัวนี้ครับ นะเพราะว่าไม้บักขามมันบ่มีเนาะ อ่ะ ว่าแล้วก็มาลองมันครับผมมา <laughs> ตรงดีวะ ลองดูลองดูครับ มันกะสิบ่งามมาเลยครับเพราะว่าผมใส่โซ่ตัดนะครับโซ่ตัดที่ไอ้ตัด คันเจ้าสิสมมุติว่าเจ้าสิตัดเขียงเนี่ยสิว่าฟังนะสมมติว่าสิไปตัดเขียงขายนะครับ ให้ใส่โซ่ผ้าครับโซ่ผ้า มันสิงามครับค่อยๆปาดลงครับค่อยๆปาดลงสิใส่ปลายบาค่อยเคลียร์ลงมันสิงาม เนี่ยเดี๋ยวเจ้าสิสาธิตร่วมกันฟัง <laughs> นี่ครับ ค่อยๆเลี่ยลงไปเรื่อยครับนะ บ่แม่นว่าว่างตึกทีเดียวงัดพวดจังซี่เลยนะครับจังซี่มันสิบ่งามปานใด คันโซฟานะครับนะให้ค่อยๆเคลียร์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสิสวย เนี่ย แต่ว่านี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับเนาะเดี๋ยวผมดิไปเอาไอ้ ลูกมุ้ยเกียร์ใส่ใบไอ้ แนวขัดใหม่ครับ ตูผู้เปิดนะครับเหลี่ยมมุงเลยเนาะ โอเคพี่น้อง ก็เฮ็ดได้เบิ่งประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป <laughs> Black Bull ตัวสีเขียวครับ ตัวนี้นะครับก็กำลังเล็กมากถือว่าเอาได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นโครงสร้าง 5800 นะครับนะตัวนี้นะลูกสูบสีใหญ่ ลูกสูบใหญ่ก้านชักยาวนะครับ ตัวนี้นะ ผมเก่ามาขายครับผมท่านผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อทักมานะครับถ้าใครสนใจนะ ประมาณนั้นแหละโอเค ให้ทักมาไล่ใหม่นะครับไล่เก่าใส่ใบเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไล่ให้ครับเอาไว้ประมาณใดดีวะ
Uh-oh.
นี่เอาไว้ซื้อนี่เนาะนี่ครับ โอเคครับนี่แหละอันนี้คือเบอร์ไลน์ใหม่เบอร์ไลน์ใหม่ของผมนะครับ ครับผม เอาละคลิปนี้